อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพามาชมพี่น้อง เป็นอีกอีกหนึ่งแปลงแห่งความสำเร็จพี่น้อง อีกหนึ่งแปลงแห่งความสำเร็จ ที่เขาหว่านได้ช่วงจังหวะพี่น้อง ดูนี่เห็นบ่ คือถ้าหว่านได้จังหวะมันนี่ หญ้ามันจะไม่ขึ้นพี่น้อง เห็นบ่ หญ้ามันสิบ่ขึ้นพี่น้อง เนี่ย อันนี้คือเขาเรียกว่าหว่านได้จังหวะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย มีหญ้าบ่พี่น้อง ไม่มีหญ้าพี่น้อง นี่แหละผมถึงบอกว่าหว่านข้าวนาปี หว่านข้าวนาปีนี่พยายาม หว่านให้มันถูกช่วงถูกจังหวะ ถูกเวลา กับไอ้ ไอ้เขาเรียกกับนาของเรากับสถานที่ของเฮา เออเห็นบ่นี่ พี่น้องดู สวยงามไหมพี่น้อง สวยงามไหม เนี่ยเห็นบ่ มันจะไม่มีหญ้านะพี่น้องเออถามว่ามันไม่มีหญ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องแต่ทีเนี้ย คือถ้าข้าวมันสวยแบบเนี้ยข้าวมันขึ้นแบบเนี้ย มันมันจะช่วยควบคุมในเรื่องของ วัชพืชพี่น้องเนี่ยเห็นป่ะมันไม่ถี่ไม่ห่างจนเกินไปนะนี่พี่น้อง พอดีแบบนี้พี่น้องเออคือเรา เรามองแบบนี้มันมันเหมือนว่าเหมือนว่ามันจะถี่แม่นบ่เออแต่ในความเป็นจริงเนี่ยพี่น้อง เดือนนี้มันเดือนอะไรเดือนพฤษภา พฤษภามิถุนากรกฎา นู่น สิงหาหุ่นน้ำมาแม่นบ่ล่ะเพราะฉะนั้นนี่ เราคาดคะเนว่าประมาณสิงหาน้ำจะมา เออเพราะฉะนั้น มันสิพอดีพี่น้องเพราะว่าอย่างเพราะว่า ในระยะเวลาสามเดือนนี่นะ พฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ย คือดินมันดินเขาเรียกว่ายังไงคือดินมันยังมีความชุ่มชื้นดินมันจะเป็น ชุ่มชุ่มชื้นชื้นอยู่เพราะฉะนั้นน่ะดินที่มันชุ่มชื้นเนี่ย หญ้ามันจะชอบพี่น้องเออทั้งหญ้าทั้งข้าวนั่นแหละมันจะชอบแต่ทีเนี้ย คือวัชพืชเนี่ย มันจะขึ้นดีพี่น้องเออมันจะไม่เหมือนดินที่แฉะแฉะนะเออคือดินที่แฉะแฉะเนี่ย ข้าวจะขึ้นดีเออข้าวจะขึ้นดีแต่ทีเนี้ย เราทำยังไงเนี่ยเราจะควบคุมยังไงให้ข้าวเนี่ย ให้ข้าวเนี่ยมันเขาเรียกว่า มันขึ้นก่อนวัชพืช เออก็คือหว่านให้ถูกช่วงถูกจังหวะถูกเวลาเออเพื่อที่จะ ช่วยในเรื่องการควบคุมวัชพืชพี่น้อง หว่านห่าง ถ้าเราหว่านห่างเกินไปเนี่ย เราต้องคำนวณเบิ่งว่าภายในระยะเวลาสองเดือนสามเดือนเนี่ย เออเหมือนเหมือนอย่างเช่นว่าช่องว่างแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมพอเป็นช่องว่างห่างแบบนี้ปุ๊บนี่ เห็นบ่ หญ้ามันจะขึ้น เห็นไหม เนี่ยหญ้ามันจะขึ้น เห็นบ่หญ้าซุมน้อยๆซุมนี้มันสิขึ้น เออแต่ตรงกันข้าม ถ้าเราหว่านถี่แบบนี้ ถ้าหว่านเกือบเกือบจะถี่เห็นบ่ เห็นบ่ มันจะไม่ค่อยมีหญ้าพี่น้องเออแต่ถ้ามันเป็นช่วงช่วงไหนที่มันห่างๆเห็นไหม เห็นบ่หญ้า หญ้าซุมนี้มันขึ้น อืมแต่ก็ไม่เป็นไรพี่น้อง อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นส่วนน้อยพี่น้องเออเป็นส่วนน้อยอืมเพราะฉะนั้นนี่ การหว่านข้าวพี่น้องการหว่านข้าวนะผมสิย้ำผมสิบอกเสมอว่า ให้หว่านเกือบเกือบจะถี่พี่น้องหว่านเกือบเกือบจะถี่ เออเพื่ออะไร เพื่อควบคุมในเรื่องของวัชพืชพี่น้องเออย้ำอีกทีหนึ่งพี่น้องหว่านข้าวนาปี อย่าหวังในเรื่องของการแตกกอเอออย่าหวังเรื่องแตกกอพี่น้อง อ่าเพราะฉะนั้นนี่ การหว่านข้าวนาสำรวยเนี่ย ผมบอกเลยว่า มาย้ำอีกทีหนึ่งว่า หว่านข้าวนะ ถ้าจะให้ดี ถ้าจะเอาแบบ ลดความเสี่ยงให้มากที่สุด ลดความเสี่ยงให้มันให้มันมีน้อยที่สุดอ่ะเออ ก็คือหว่านข้าวเนี่ย ให้มันเกือบเกือบจะถี่เออคือจังแบบนี้นะแบบเนี้ย เห็นไหม เนี่ยแบบเนี้ย คือ เห็นแบบนี้นะพี่น้อง ไม่ใช่ว่ามันจะรอดทุกต้นนะ เออเห็นแบบนี้ไม่ใช่ว่ามันจะรอดทุกต้น เออเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันต้องผ่าน หลาย ๆ สถานการณ์หลายเหตุการณ์พี่น้อง และเราไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ย น้ำมันจะเป็นยังไง เออหรือมัน <coughs> มีโรคมีเพลี้ยอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้และในอนาคตนี่แมงจีซอน แมงจีซอนเนี่ยสำคัญมากพี่น้องสำคัญมากๆเลยแถวแถวแถวบ้านผมเนี่ยเออคือ มันมักมากกัดกินพี่น้องเออโดยเฉพาะช่วงที่ฝนทิ้งช่วงนะพี่น้องช่วงเดือนไอ้ มิถุนาพี่น้องมิถุนากรกฎาเนี่ย คือแมงจีซอนนี่มักมักเออมันสิมาดูดกินพี่น้องมันสิมาดูดกินเลยเนี่ยมันสิ มันจะตายเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งเลยนะเออคือ แต่ถ้าน้ำมันมาในช่วงนี้ มันก็ยังถือว่า ไม่ถี่เท่าไหร่เออแต่ก็อาจจะถี่นิดๆแต่ทีนี้มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่น้ำจะมาในช่วงเดือนพฤษภานะเนาะเออแม่นบ่เพราะว่าส่วนมากอ่ะ เฉลี่ยก็ ผมว่าประมาณสักกรกฎาเออกรกฎานี่เร็วสุดเออหรือไม่ก็ปลายมิถุนาเออน้ำจะมา อืมแม่นบ่เพราะฉะนั้นนี่ หว่านข้าวพี่น้องผมมาย้ำอีกทีหนึ่งว่า ให้หว่านเกือบเกือบจะถี่ให้หว่านเกือบเกือบจะถี่อืมแต่อย่าหว่านถี่จนเกินไปนะเออแล้วก็อย่าหว่านห่างจนเกินไป เออคือเนี่ย อันนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยหว่านได้ไอ้ อันนี้ไม่ใช่นาผมนะพี่น้อง อันนี้เป็นนาญาติญาติกัน อันนี้เขาหว่านในช่วงวันที่ ประมาณวันที่ยี่สิบพี่น้อง ยี่สิบเมษาเออยี่สิบเมษา วันนี้ก็วันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด เออเนี่ยเนี่ยหว่านได้ยี่สิบวันแล้วเนี่ยเออหว่านได้ยี่สิบวันแล้ว อ่าคือ ถ้าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวได้ให้พี่น้องดูนี่นี่ นี่พี่น้องให้ดูนี่ เห็นไหม เนี่ย เราต้องเผื่อแบบเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันตายเพราะอะไร เนี่ยเห็นบ่ เห็นไหม เนี่ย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  พอมันงอกปุ๊บมันก็จะตายเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เห็นไหม มัน ผมไม่รู้มันเป็นหย่อนอย่างน่าจะแมงจีซ้อนบ่ น่าจะแมงจีซ้อนเนี่ยเห็นไหมพี่น้องเห็นรูมันไหม กัดกินวันนี้เห็นไหมเนี่ยเนี่ย ตายแบบนี้ เห็นว่าเนี่ยรากมันขาดเลยนี่ แมงจีซ้อนนี่เห็นบ่พี่น้อง มันมาดูดกินนี่เห็นบ่ เนี่ยขนาดหว่านเกือบเกือบจะทีเนี่ยมันยังตายนี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เนี่ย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 เห็นไหม เนี่ยเนี่ย แต่ไม่รู้ตายเพราะสาเหตุใดนี่พี่น้อง เนี่ยเพราะมันนี่แหละเห็นบ่ คือเฮาต้องหว่านเฟือพี่น้องหว่านเฟือเออบางทีเห็นข้าวมันงอกนะแต่มันก็ตายเดี๋ยวให้ดูอีกจุด เนี่ยเหมือนจุดนี้ก็เหมือนกันเนี่ย เห็นบ่ เห็นไหมยอดมันแดงๆเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เห็นบ่ เนี่ยเนี่ยยอดมันแดงๆ อันนี้คือมันตายไปเองของมันนะพี่น้อง เออเพราะแบบนี้แหละผมผมบอกว่า ข้าวเนี่ย เวลาเราหว่านลงไปเนี่ยมันมันไม่ได้งอกทุกต้นนะพี่น้องบางทีเนี่ยงอกขึ้นแบบนี้ก็จริงมันไปตายพี่น้องมันตาย เออประมาณ คือมันงอกขึ้นสักหน่อยหนึ่งแล้วมันก็ตายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าด้วยสาเหตุอะไรเออ เพราะฉะนั้นพี่น้อง หว่านข้าว ต้องต้อง ต้องหว่านเกือบเกือบจะถี่สักหน่อยหนึ่งแบบนี้เนี่ยพอดีมากนี่พี่น้องเอ้ยนี่ ทำนาแบบหว่านแบบได้พอดีมากเนี่ยเนี่ย เห็นไหมนี่ เห็นบ่ นี่แบบสุดยอดนะหว่านได้แบบนี้นะพี่น้องเอ้ย เนี่ยต้นเยอะรวงเยอะพี่น้องไม่ต้องคิดอะไรมาก เอออันนี้ยี่สิบวัน ยี่สิบวันเออแต่ถ้า ไอ้มีกับกามี เอฟ ซี เพิ่นถามมาบอกว่า ไอ้ข้าวนาปีเออข้าวนาปีเนี่ย เออหว่านปุ๋ยเอ้ยหว่านปุ๋ยอะไรหว่านปุ๋ยได้หลังจากที่ข้าวงอกประมาณกี่วันเนาะ คือพี่น้อง คือตามหลัก ความเป็นจริงนะ อันนี้พูดถึงข้าว พูดถึงข้าวไอ้ ทุกสายพันธุ์พี่น้องเออไม่ว่าจะเป็นนาปีนาปังเออ ร้อยยี่สิบวันเนี่ยเหมาะแก่การ เหมาะแก่การเจริญเติบโตเออเหมาะแก่การเจริญเติบโตก็คือ ร้อยยี่สิบวันกี่เดือน สี่สามสิบสองสี่เดือนอืมสี่เดือนอ่า สมมุติว่าเราหว่าน <coughs> พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ย สมมุติว่าเป็นข้าวนาปังเนี่ยเดือนสิงหามันได้เก็บเกี่ยวแล้ว เออแต่ทีนี้พี่น้อง แต่ทีนี้ ข้าวนาปีมันมันบ่คือกันเนี่ยพี่น้อง มันไม่เหมือนกันกับข้าวนาปังเนี่ยเออข้าวนาปังเนี่ย หลังจากข้าวงอก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันเนี่ยเฮาใส่ปุ๋ยรอบแรกได้ อืม แต่ว่าข้าวนาปีเนี่ย สมมุติว่าเราหว่าน ยี่สิบ เมษา อืมแล้วประมาณวันที่ สิบ สิบห้า พฤษภาเนี่ย ถ้าน้ำมาเฮาสิหว่านปุ๋ยแบบนั้นนะบ่ได้เด้พี่น้อง ไม่ได้เด้เพราะว่าหว่านปุ๋ยไป มันก็จะต้นมันก็จะยาว ต้นมันก็จะสูงชะลูดเฉยๆเออแต่มันจะไม่ออกดอก มันจะไม่ มันเขาเรียกว่ามันจะไม่ตั้งท้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลามันพี่น้อง เออข้าวนาปีนะมันยังไม่ถึงเวลามัน เออ มันจะไม่ออกดอก เพราะฉะนั้นนี่ ถ้าข้าวนาปัง ข้าวนาปัง ข้าวที่กำหนดวันได้เนี่ย เออ จะหว่านปุ๋ยรอบแรกตอนไหนวะติหว่านปุ๋ยรอบแรกตอนอายุข้าว ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน เออ แต่ถ้าเป็นข้าวนาปีเนี่ย เราจะไปนับแบบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันแบบนั้นน่ะบ่ได้เด้พี่น้องเออสมมุติว่าหว่านเมษาแบบเนี้ยเออนับไปอีก ยี่สิบห้า วันก็ประมาณกลางกลางๆเดือนพฤษภาแบบนี้แล้วเฮาสิไปใส่ปุ๋ยรอบแรก เออ มันไม่ได้พี่น้องมันสูงชะลูดเฉยๆเออ คือหลักการใส่ปุ๋ยนี่ข้าวนาปีนะ ผมบอกเลยนะ ข้าวนาปีนะ หลักการใส่ปุ๋ยเนี่ย คือการเร่งการเจริญเติบโตของมันพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราหว่านล่าเนี่ย สมมุติว่าเราหว่านในในช่วงไอ้ไอ้สิงหา อืม สิงหาแม่นบ่เออ ถ้าเราจะหว่านรอบเดียวก็ได้ เออ หว่านรับรวงรอบเดียวเลย เออ สมมุติว่าเราหว่านต้นเดือนสิงหา เออ แล้วก็จนถึงต้นเดือนกันยา ต้นเดือนกันยาหรือว่าฮอดกลางเดือนกันยาเฮาก็ใส่ปุ๋ยฮับฮวงรอบเดียวไปเลยแบบนั้นจบ แต่มันก็คงไม่มีใครทำอะเนาะ แต่ทีเนี้ยข้าวนาปีเนี่ย ถ้าเราจะใส่ปุ๋ยสองรอบเนี่ย พูดถึงว่าถ้าเขาถ้าเราจะใส่ปุ๋ยสองรอบนะ ผมแนะนำว่า ให้ใส่ในช่วงเดือนเออปลายกรกฎาต้นสิงหาสิดีกว่า เออ เพราะว่าถ้าเราจะไปใส่ไอตอนนี้เลย หรือว่าใส่ในช่วงที่มันครบอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันเลยเนี่ย ต้นมันสิสูงชะลูดซื่อๆพี่น้อง เออข้าวข้าวนาปีเนี่ยเราเราจะไปยึดเฮ็ดคือข้าวนาปังบ่ได้เด้พี่น้อง เออเฮาเราต้องดูเราต้องดูข้าวเป็นหลักอะเบิ่งข้าวเป็นหลักพี่น้อง เออคือผมผมเคยบอกเคยเคยบอกเคยลงคลิปไปแล้วแหละว่า ข้าวนาปีเนี่ย ถ้าต้นมันงาม ต้นมันสวยอยู่แล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยพี่น้องเฮาบ่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเลย ไอ้รอบแรกอะไม่จำเป็นเลยพี่น้องอ่าเพราะว่าอะไร เพราะว่า สมมุติว่าเราหว่านพฤษภา เอาต้นเดือนพฤษภา อืม แล้วต้นเดือนมิถุนาเฮาหว่านปุ๋ยรอบแรกไปแบบเนี้ย แล้วพอถึงไอ้กรกฎาเนี่ยต้นมันก็สูงใหญ่ เออ แต่มันไม่ออกดอกไงพี่น้อง เออ พอถึงสิงหาเนี่ยต้นมันก็ยิ่งสูงใหญ่สูงชะลูด เออ นู่นจนถึงกันยานู่น เออ กันยาผุนมันมันจังค่อยๆตั้งท้อง เพราะฉะนั้นน่ะ มันจะเป็นการ ถ้าเราไปนับวันใส่ปุ๋ยแบบนั้นน่ะ เหมือนข้าวนาปังน่ะ คือมันจะเป็นการเขาเรียกว่าไปเร่งการเจริญเติบโตของต้นข้าวให้มันสูงชะลูดเฉยๆ มันสิส่งผลเสียพี่น้อง มันจะส่งผลเสียกับข้าวเรา มันจะสูงเฉยๆ มันเสียในเขาล่ม เพราะฉะนั้นนี่ ข้าวนาปีผมบอกเลยว่า อย่าไปนับวันพี่น้อง อย่าไปนับวัน อย่านับมื้อ ให้กำหนดเดือนเอา ใส่ถ้าจะใส่รอบแรกให้ใส่ในช่วงไอในช่วงที่ข้าวมันแคระแกน นี่ถ้าใส่รอบแรกนะ แต่ถ้าใส่รอบสองช่วงรับรวงอ่ะใส่ในช่วงเดือนกันยาพี่น้อง เดือนกันยาเนี่ยใส่เลยช่วงกลางเดือนเนี่ย คือพยายามสังเกตต้นข้าวพี่น้อง พยายามสังเกตต้นข้าว เออว่าต้นข้าวเรามันแคระแกนมันเหลืองไหม เออหรือว่ามันต้นสมบูรณ์ใหญ่อวบอยู่ เออต้องต้องเบิ่งพี่น้อง เออคือ ดูหน้างานเป็นหลักนั่นแหละ เบิ่งหน้างานเป็นหลัก เออบ่แม่นว่าหลักวิชาการเขาบอกว่าหลังจากหว่านหว่านข้าวไป ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันเนี่ยให้ใส่ปุ๋ยรอบแรกได้เลยบ่แม่นพี่น้องอย่าไปเฮ็ดแบบอย่าไปทำแบบนั้นเด็ดขาดพี่น้องข้าวนาปีเนี่ยเออเพราะว่าถ้าเราทำแบบนั้นปุ๊บนี่ ต้นข้าวมันจะสูงชะลูดเฉยๆพี่น้องอ่าเพราะว่าระยะเวลาข้าวนาปีเนี่ยคือมันมันใช้แสงเป็นตัวกำหนด ไม่ว่าคุณจะปลูกเร็วปลูกช้าเนี่ย มันจะออกดอกพร้อมกันอืมถ้าคนที่ปลูกเร็วแล้วไปใส่ปุ๋ยเร็วเนี่ย ต้นข้าวมันก็สูงชะลูดทิ้งเฉยๆพี่น้องมันเฮ็ดให้เขามันล่มเออเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะใส่ต้องดูที่ต้นข้าวเออต้นข้าวมันเหลืองค่อยใส่เออต้นข้าวเหลืองใบตั้งค่อยใส่เออแต่ถ้าต้นข้าวมันใบมันยังโค้งอยู่เนี่ยบ่ต้องใส่หรือว่าต้นข้าวมันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วต้นใหญ่อยู่แล้วก็บ่ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้พี่น้องเออไปรอใส่รับรวงทีเดียวเลยก็ได้พี่น้องเออพยายามยืดหยุ่นสังเกตต้นข้าวเราเป็นหลักพี่น้องเออสังเกตต้นข้าวเราเป็นหลักเออดูหลักวิชาการไม่ใช่ว่าจะทำตามหลักวิชาการเป๊ะพี่น้องเออมันมันต้องแยกกันข้าวนาปีกับข้าวนาปังเออข้าวนาปังเนี่ยหลังหว่าน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันเนี่ยเฮาเฮาใส่ปุ๋ยรอบแรกไปเลยอันนั้นได้แต่ข้าวนาปีเนี่ยคนที่หว่านเมษาพฤษภาแบบเนี้ยจะไปใส่ปุ๋ยรอบแรกในช่วงไอ้มิถุนาแบบนี้เนี่ยมันมันไม่ได้เด้พี่น้องมันสิเขามันสิสูงชะลูดซื่อๆเออบางทีนี่พี่น้องสังเกตไหม ข้าวเนี่ยข้าวนาปีเนี่ยคือ ทำไมเราหว่านไปเฉยเนี่ย ทำไมต้นมันถึงอุดมสมบูรณ์มันถึงออกรวงได้ ก็เพราะว่าข้าวนาปีเนี่ยมันมีเวลาในการเจริญเติบโตที่เยอะพี่น้อง เออหว่านตั้งแต่เมษาอย่างเงี้ยเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ตุลา พุนะพฤศจิกาพุนะ จังสิเก็บเกี่ยว มันมีเวลาตั้งการเจริญเติบโตต้องห้าหกเจ็ดเดือนนะพี่น้องคิดเบิงเพราะฉะนั้นน่ะ ปุ๋ยเนี่ย จะใส่หรือไม่ใส่เราต้องดูสังเกตเขาเป็นหลักพี่น้องเออใส่เยอะเกินไปมันบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อปุ๋ยสำหรับข้าวนาปีนะ เออให้คือใส่มากไม่ใช่ว่าจะได้มากเด้เออ บางทีเนี่ยไม่ใส่ปุ๋ยเลยก็ได้ข้าวเยอะเหมือนกันเด้เออถ้าดินดีนะเนาะ อ่าโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อคลิปต่อไปอ่าโอเคครับผม